สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 11 กรกฎาคม 2565 นะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนะครับ โดยทางด้านผู้นำสหรัฐนั้นได้เขียนบทความเป็นความคิดเห็นลงในวอชิงตันโพสต์เผยแพร่เนี่ยครับเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 บอกว่ารู้ว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจที่ตนเองนั้นจะเดินทางไปซาอุดีอาระเบียเพราะอุดมการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของตนในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ไม่ตรงกับทางด้านซาอุดีอาระเบียเนี่ยครับ โดยทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนคาดหวังว่าการเดินทางเยือนครั้งนี้จะช่วยกดดันให้ซาอุดีอาระเบียเพิ่มการผลิตน้ำมันด้วยความหวังว่าจะสามารถลดต้นทุนเชื้อเพลิงและเงินเฟ้อในสหรัฐได้แต่การเยือนของเขาส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดว่าได้ละทิ้งคำพูดตนเองที่ว่าจะจัดการกับทางด้านคดีสังหารจามันคาชอกกี้นักข่าวซาอุดีอาระเบียสัญชาติอเมริกันที่ได้วิจารณ์มกุฎราชกุมารของซาอุดีอาระเบีย นับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2565 นั้นประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐพยายามหลีกเลี่ยงเผชิญหน้านักข่าวที่อาจจะถามถึงแผนการเดินทางเข้าไปพบกับกษัตริย์ซัลมานและคณะเจ้าหน้าที่ของซาอุดีอาระเบียในการประชุมผู้นำอ่าวอาหรับหรือว่า GCC Plus 3 ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ในขณะที่ทางด้านทำเนียบขาวนั้นออกมายืนยัน เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นจะไปพบกับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ของซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งและมีความสำคัญยิ่งในการเยือนซาอุดีอาระเบียของประธานาธิบดีโจไบเดน อย่างไรก็ตามเนี่ยครับประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวด้วยว่าการหารือก็เพื่อตอบโต้การรุกราน ของรัสเซียเนี่ยนะครับที่ทางไปกระทำกับทางด้านยูเครนและสหรัฐได้วางตัวเองให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อเอาชนะจีนด้วยและจะรักษาความมั่นคงให้กับภูมิภาคที่จะมีผลต่อคนทั่วโลกด้วยนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเนี่ยครับกำลังจะเดินทางไปซาอุดีอาระเบียโดยโจไบเดนนั้นตั้งเป้าเนี่ยครับจะเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับซาอุดีอาระเบียระหว่างการเดินทางเยือนประเทศแห่งนี้ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่เขาบอกเนี่ยครับว่าเขาจะยึดมั่นในค่านิยมพื้นฐานของชาวอเมริกันนั่นก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็รอดูแล้วกันนะครับว่าโจไบเดนนั้นเดินทางมาซาอุดีอาระเบียนั้นจะได้พบกับทางด้าน โมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารของซาอุดีอาระเบียหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวเนี่ยครับว่าพระองค์ท่านนั้นไม่ได้อยากจะเจอกับประธานาธิบดีโจไบเดนแต่ล่าสุดนั้นทำเนียบขาวยืนยันว่าโจไบเดนนั้นจะได้พบจะได้เจอจะได้พูดคุยกับทางด้านมกุฎราชกุมารซาอุดีอาระเบียก็รอดูนะครับเพราะหลายคนนั้นกำลังมองว่าโจไบเดนกำลังดิ้นหนีตายในขณะที่คะแนนนิยมของตัวเองผลสำรวจล่าสุดนั้นลดลงมาเหลือแค่ 29% เท่านั้นเพราะว่าคนสหรัฐไม่เชื่อมั่นในการแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นราคาพลังงานนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซ้ำร้ายไปกว่านั้นผู้นำสหรัฐนั้นยังใช้งบประมาณในการไปอุดหนุนทางด้านยูเครนเนี่ยนะครับมากมายมหาศาลในขณะที่ประเทศนั้นกำลังประสบวิกฤตปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยครับการเดินทางมาซาอุดีอาระเบียนั้นความคาดหวังของโจไบเดนแม้จะต้องกลืนน้ำลายตัวเองแต่ก็คาดหวังว่าซาอุดีอาระเบียนั้นจะช่วยให้สหรัฐฟื้นตัวโดยเฉพาะเรื่องของราคาพลังงานก็รอติดตามนะครับว่ามาแล้วเนี่ยเป็นไปอย่างที่คิดเป็นไปอย่างที่ฝันเอาไว้หรือไม่สำหรับผู้นำสหรัฐกับการเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ